รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอบคุณนะคะ ไว้มาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห คนนี้นี่เขาขยันจริงๆ
เช็ดโต๊ะเสร็จแล้วครับ พ่อตาอุ๊ย
หืม
พ่อต่ออยากให้วินช่วยทำอะไรอีกบอกได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจวินนะคิดซะว่าเป็นลูกเขย คิดซะว่าเป็นลูกจ้างก็ได้ครับ
วิน
ครับ
เดี๋ยวเอาเค้กเนี่ยนะไปให้ลูกสาวคนสวยของฉันหน่อยนู่นนู่นนู่น
เค้ก พ่อเอาเค้กมาให้
ทำไมเค้กมันเหลือครึ่งเดียวอะคะ
พ่อเขากลัวเค้กอ้วนก็เลยให้กินแค่ครึ่งเดียว
วิน
ครับ
ฝากน้ำปั่น ไปให้ลูกเค้กของฉันหน่อย
ครับ
เออเออขอบใจมาก
เค้ก พ่อเอาน้ำปั่นมาให้
ทำไมพ่อเขาให้มาแค่นิดเดียวอะคะ
ก็พ่อเขากลัวเค้กบวมน้ำอ่ะเขาเลยให้กินแค่นี้
อ่าวินวินวิน
ครับ
อันนี้เนี่ยเอาข้าวหมูกระเทียมเนี่ยนะไปให้ลูกสาวฉันหน่อย
ครับพ่อ
เออ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
รู้แล้ว ว่าทำไมของกินเค้กเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียวนี่การที่พี่วินทำแบบเนี้ย มันคือการโกงคนโกงขี้โกง
โอ้โหเค้กเกินไปแล้ว แค่นี้นิดหน่อยเองอะทำไมต้องด่าขนาดนี้ด้วยอะ โอ้เอ้ย
นี่ นี่นี่ คนเรามันก็เริ่มจากการโกงเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นี่แหละ อีกหน่อยพอโตขึ้นไปก็โกงบ้านโกงเมือง แบบนี้นะ มันต้องจับไปขัดเกลาบ่มนิสัย
วิธีนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอคะพ่อ
อืม เออ เฮ้ย เฮ้ย สมาธิ
โอ้โหเหน็บก็จะกินง่วงก็ง่วงไม่นุ่งไม่นั่งแล้วพ่อ
เอ้ยไม่ได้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 นั่งลง ขั้นตอนต่อไปต้องท่องศีลห้า
ไม่เกี่ยวอะไรกับศีลห้าล่ะพ่อ
ถ้าเรายึดถือตามหลักธรรมศีลห้า จิตใจเราก็จะสงบไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมเราก็จะไม่ไปทำเรื่องทุจริตแล้วก็ไม่ใช่แค่หลักธรรมศีลห้าแค่นั้นนะ เราต้องรู้จักความพอเพียงด้วย อย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้สอนไว้ ถ้าเรารู้จักความพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เราก็จะไม่อยากมีอยากได้ ไม่อยากเอารัดเอาเปรียบใคร ถ้าทำได้ในสังคมก็จะไม่มีคนทำทุจริตแบบนี้
ที่พ่อเขาให้วินมานั่งสมาธิแล้วก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยก็เพราะว่าพ่ออ่ะเขาอยากให้วินรู้ว่าศาสนาถึงแม้จะไม่ใช่ยาวิเศษแต่ก็เป็นสิ่งพิเศษที่ช่วยแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้นะ
สาธุ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ วินจะเอาคำสอนทุกคนไปปรับใช้นะครับ เฮ้ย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 
ทำอะไรอะคะพี่วิน
เออเมื่อกี้พี่กระโดดหลบมดน่ะพี่กลัวผิดศีลข้อหนึ่ง คุณพี่ครับ กระเป๋าคุณพี่หล่นครับ เฮ้ย หลบมดนะครับกลัวผิดศีลข้อหนึ่ง นี่ครับคุณพี่
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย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 
คนทำดีเนี่ยจะต้องได้รับคำชม เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เออปรบมือให้
ครับ
เอ้ย
เออเออเอาเอาเอา
เฮ้ยเค้กกระโดดหลบมดเหรอลูก
เปล่าค่ะซ้อมเต้นงานโรงเรียน
เฮ้ย
ถ้าโกงใครไว้ระวังบาปกรรมจะเข้าตัวนะคะทำอะไรนึกถึงบาปบุญคุณโทษด้วยเป็นห่วงนะคะ